สวัสดีครับจากเพจไฮโลโคตรเซียนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นตัว ตัวนี้เป็นที่ว่าจะใส่ในซ็อกเก็ตนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหนังสแตนเลสนะครับ เรามีให้หมดนะครับ ก็เนี่ยครับโต๊ะทำงานจริงช่างทำจริงโต๊ะทำงานจริง ก็จะมีผู้รูปภาพอะไรลกๆไปประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าสั่งแล้วทำไมโดนเพจนั้นโกงเพจนี้โกง ก็ท่านก็ต้องดูพิจารณาดูกันเอาเนาะนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับเป็นตัว 654 เอี่ยวนะครับ สั่นมา1ทีให้เล่นแค่ภายใน65ครับสั่น2ทีมาให้เล่นภายใน4เอี่ยวเท่านั้นนะครับจะมีทั้งแบบกล่องดำนาฬิกาตะกรุดยาดมนะครับ ตัวนี้ก็จะทำแรงไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือผมอธิบายก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่ตัวตัดเสียงรบกวนเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ยก็จะตัดได้ถึง 90% 80% นะครับ แต่ตัวนี้ก็เดี๋ยวถ่ายให้ FC ได้ดูกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปใส่เพิ่ม เห็นไหมหลักการทำงานของเครื่องครับ เห็นไหมสั่น2ทีให้เล่น4เอี่ยวเห็นไหมฮะ4 2ดอก สั่นยาวให้เล่นภายใน6 5 5 2ตัวอันนี้จานอุดนะครับอันนี้จานอุดนะแล้วแถมซ้อนจานไว้ด้วย เห็นไหมครับสั่นยาวเห็นไหมครับ6 2ดอกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจากเพจไฮโลโคเซียนนะครับขอบคุณครับ